เรื่องเสียงกระซิบจากเตียงคนไข้ โรงพยาบาลแห่งนี้ดูเหมือนปกติแต่ถ้าคุณทำงานที่นี่คุณจะรู้ว่า มันมีบางอย่างผิดปกติเรื่องนี้เกี่ยวกับหมอธันวาผู้ไม่เชื่อเรื่องผีแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในคืนที่เขาต้องเข้าเวรคนเดียว เวลาประมาณตี 2ขณะตรวจเอกสารหมอธันวาได้ยินเสียงแปลกๆมาจากห้องพักฟื้นผู้ป่วยเสียงนั้น ดังมาจากเตียงหมายเลข 8 ซึ่งถูกย้ายออกไปแล้ว หลังผู้ป่วยคนสุดท้ายเสียชีวิตเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ด้วยความสงสัย หมอธันวาเดินเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่า แต่เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจับจ้อง คืนต่อมาเสียงเดิมกลับมาอีก คราวนี้มันชัดเจนขึ้น ช่วยฉัน ด้วยคนต่อไปสมชาย เช้าวันรุ่งขึ้นสมชายผู้ป่วยในห้องข้างๆเสียชีวิตกระทันหันหลังจากนั้นทุกคืนเสียงกระซิบจะบอกชื่อคนใหม่ และคนคนนั้นจะเสียชีวิตตามมา หมอธันวาเริ่มฝันถึงพยาบาลในชุดเปื้อนเลือดเธอยืนข้างเตียงหมายเลข 8 จ้องมองเขาและพูดว่า ฉันยังช่วยพวกเขาไม่ทัน เมื่อสะดุ้งตื่น เขาจึงตัดสินใจสืบประวัติพบว่าเตียงหมายเลข 8 เคยเป็นของพยาบาลวารีเธอเสียชีวิต ในอุบัติเหตุขณะช่วยผู้ป่วยในห้องผ่าตัดหลังจากนั้นผู้ป่วยที่นอนเตียงนี้มักเสียชีวิตอย่างปริศนา หมอธันวาสังเกตว่าเสียงกระซิบจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดิมเสมอ และมักมาพร้อมกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจางๆ คืนหนึ่งเขาตัดสินใจกลับไปที่ห้องนั้น เพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทันทีที่เขาเอ่ยถามเสียงตอบกลับมาว่า ช่วยพวกเขาด้วย แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ด้วยความรู้สึกผิดเขาจัดพิธีส่งวิญญาณและขอให้ย้ายเตียงหมายเลข 8 ออกเสียงกระซิบหายไปแต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านห้องนั้น เขายังรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนมองอยู่ในเงามืด คุณล่ะกล้าฟังเสียงในโรงพยาบาลตอนกลางคืนหรือเปล่า?